สวัสดีท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรชุมชนหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรโดยกับผมโก้กำแพงเพชร วันนี้ผมโก้กำแพงเพชรจะพาแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องมาชมสมุนไพรที่หายาก มากถึงมากที่สุด สมุนไพรตัวนี้เป็นตระกูลหัว ซึ่ง ที่อยู่ในตะกร้านี้นะครับพี่น้องเขาเรียกเพชรกลับหรือเพชรกลับนั่นเอง เพชรกลับนี้ตามคนโบราณท่านบอกว่า เป็นสมุนไพรที่เป็นว่านชนิดหนึ่งซึ่งป้องกันคุณไสยเวทมนต์ดำท่านจะปลูกเอาไว้ตามบ้าน ตามมุม ในสถานที่บ้านของเราเพื่อป้องกันลมเพลมพัดหรือใครส่งคุณส่งของมาจะสะท้อนย้อนกลับ แล้วก็เขาจะพกติดตัวนะครับ พกติดตัวเอาไว้เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ นะแล้วก็มีว่านเพชรกลับแล้วเราพกติดตัวเราก็จะกลับบ้านได้ แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรนะครับซึ่งเป็นยา อีกหลายชนิดเลยสมุนไพรตัวนี้ถือว่าหายากมาก นะครับผมไปเจอโดยบังเอิญจะเล่าให้พี่น้องฟัง ผมไปเจออยู่ในชาวเขานะครับเขาขายเนี่ยพี่น้องผมจะให้ดูหัวนะครับ หัวละยี่สิบบาท สามหัวห้าสิบ คราวนี้ของเนี่ยมันมีทั้งหมดหกกิโลครึ่งครับ คราวนี้ผมเขาก็บอกขายให้ผมว่าอาจารย์เอาไหม หัวละยี่สิบสามหัวห้าสิบผมก็บอกว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร อ่าความจริงเราก็อยากจะได้แต่เห็นว่าแพงเกินไปก็เลยไม่ได้ซื้อ คราวนี้ก่อนจะกลับ นะครับ ทางพี่น้องชาวเขาหรือว่าชาวมงบอกว่าอาจารย์ หนูก็ขายมานานแล้วคือขายมาเยอะได้กำไรหมดแล้วอันนี้จะให้อาจารย์เหมาไป อ่าจะมาให้อาจารย์เหมาไป ถามว่าหมดเนี่ย ไม่แพงพี่น้อง ทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะเกินห้า สี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยหัว จากหัวละ ยี่สิบบาทสามหัวห้าสิบหมดเนี่ยนะพี่น้องนะผมซื้อมาแบบไม่โกหกเลยนะ สามร้อยบาทครับหมดนี่เลยนะ ถือว่าถูกมากหาในโลกนี้ก็คงจะหาไม่ได้แล้วเพราะว่าคนโบราณท่านบอกว่าว่านเพชรกับเนี่ยมีแค่ห้าหัวสิบหัวหรือมีสักครึ่งกิโลก็ถือว่ามีเยอะแล้วอันนี้ หกกิโลครึ่งเป็นสมุนไพรที่หายากมากๆให้พี่น้องได้ชมกันผมจะเอามาทำสมุนไพรทำยาแล้วก็ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลคราวนี้เห็นอยู่ในตะกร้าพี่น้องอาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่เยอะอาจจะผมจะเทใส่ ตะแกรงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ดูให้ดีนะพี่น้องนะว่าหกกิโลครึ่งเยอะแค่ไหน โอ้นี่เลยครับพี่น้อง เยอะมากครับ เยอะอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว จากสามจากหัวละยี่สิบสามหัวห้าสิบซื้อหมดนี่สามร้อยถือว่าถูกมากอ่ะคราวนี้ผมจะให้ดูว่าเนื้อในของหัวได้เป็นสีอะไรพี่น้องดูให้ดีนะครับ เหนียวมากเลยนะครับเดี๋ยวจะ อ่าดูให้ดีนะครับพี่น้อง นี่เลยครับสีขาวขาวขาวเหลืองๆนะครับเป็นว่านเพชรกลับหรือว่าเพชรกลับถือว่าหายากมากผมนี่ถือว่าเจอไปเจอไปเจอเพชรเจอทองเจอของที่มีค่าว่านที่ทุกคนเสาะแสวงหาว่านเพชรกลับ วันนี้ฝากพี่น้องนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมว่านที่มีมูลค่าที่ แพงในเบื้องต้นสุดท้ายแล้วได้มาในราคาที่ไม่แพงเลย ให้พี่น้องได้ชมว่านเพชรกลับเพื่อเราจะได้ศึกษาเป็นความรู้ฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆของเราได้ดูเพื่อศึกษาว่านเพชรกลับเป็นการต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตเบื้องหน้าวันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรขอฝากคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ผมเองสวัสดีครับ